การบวกเวกเตอร์เชิงเรขาคณิตหรือ adding vector geometrically อันนี้เราใช้ทางเรขาคณิตนั้น เราก็สามารถบวกกันได้เลยโดยไม่ต้องคำนวณ ซึ่งมันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสีย ก็คือว่าอันนี้เราวาดรูปได้เลย แต่ถ้าเราวาดรูปไม่ไม่เก่ง มันก็ไปใช้แบบบวกเลขดิบวกเลขของเวกเตอร์ทางพีชคณิตดีกว่า เอ่อ ทีนี้อย่างที่เรารู้กันเนี่ยว่าเวกเตอร์เนี่ยมีทั้งขนาดแล้วก็ทิศทาง สมมุติว่าเวกเตอร์ A เนี่ยก็คือลูกศรชี้ไปเฉียงๆขึ้นข้างบนแบบนี้ เวกเตอร์ B เนี่ยก็คือลูกศรเวกเตอร์เนี่ยชี้ไปทางขวามือ ซึ่งความยาวเนี่ย ความยาวของเส้นเนี้ยก็จะบอก quantity บอกปริมาณของเวกเตอร์ แล้วก็ลูกศรเนี่ยก็จะบอกทิศทางของเวกเตอร์ ทีนี้เราจะบวกเวกเตอร์กัน เราจะทำยังไง เราก็วาดรูปเลย เราไม่ต้องคำนวณ อย่างเช่น A บวกเวกเตอร์ A บวกเวกเตอร์ B เนี่ย เราก็เอา tail at the head ก็คือว่าหมายความว่าเอาหางเนี่ย เอาหางของเวกเตอร์ B เนี่ยไปต่อกับหัวของเวกเตอร์ A ที่ต้องการจะบวก ฉะนั้นเราก็จะได้เวกเตอร์ลัพธ์เป็นเวกเตอร์ C โอเค ก็จะเป็นแบบนี้ ก็คือ tail at the head ก็คือเอาหางของเวกเตอร์ B เนี่ยมาต่อหัวของเวกเตอร์ A เราก็จะได้เวกเตอร์ C แล้ว โอเค ซึ่งเวกเตอร์ C เนี่ยเราเรียกว่าเวกเตอร์ผลรวม เวกเตอร์ sum หรือเวกเตอร์ผลลัพธ์ resultant vector ทีนี้เราจะเห็นว่าถ้าเราเอาเวกเตอร์ b เนี่ยมาบวกก่อนมั่งก็เอา b ตั้งเนี่ยแล้วก็มาบวกด้วยเวกเตอร์ a เนี่ยก็เอาหางของเวกเตอร์ a ที่ต้องการไปบวกเนี่ยมาต่อกับหัวของเวกเตอร์ b ก็จะได้เวกเตอร์ c เราจะเห็นว่าทั้งความยาวของเวกเตอร์ c อันนี้กับความยาวของเวกเตอร์ c อันนี้ แล้วก็ทิศทางของมันเท่ากันเป๊ะๆเลย ฉะนั้น ถ้าวาดรูปแบบใหม่ ก็จะเห็นว่า a บวก b เนี่ยกับ b เวกเตอร์ b บวกเวกเตอร์ a เนี่ยมันก็จะได้เป็นเวกเตอร์ผลลัพธ์ c เหมือนกันเลย มหัศจรรย์มาก ฉะนั้นเวกเตอร์ a บวกเวกเตอร์ b มันก็เท่ากับเวกเตอร์ b บวกเวกเตอร์ a ซึ่ง การบวกเวกเตอร์เนี้ยเราเรียกว่ามีคุณสมบัติ commutative law ก็คือคุณสมบัติการสลับที่ก็คือ A จะบวก B ก็จะเท่ากับ B บวก A ซึ่งจะเห็นว่ามันคล้ายๆกับตอนเราเรียนพวกเลขคณิตพีชคณิต ซึ่งมันจะมีสมบัติต่างๆของการบวกอะไรประมาณนี้ ซึ่งการบวกของเวกเตอร์เนี่ยก็มีคุณสมบัติแบบนั้นเหมือนกันก็คือมีสมบัติ commutative law โอเค แล้วก็หรือถ้าเราเอาเวกเตอร์ b บวกเวกเตอร์ c ก่อน แล้วก็มาบวกด้วยเวกเตอร์ a หรือเอาเวกเตอร์ a บวกเวกเตอร์ b ก่อน แล้วค่อยมาบวกด้วยเวกเตอร์ c เนี่ยมันก็เท่ากัน นั้นเราเรียกว่ามันมีคุณสมบัติ associative law ก็คือคุณสมบัติการเปลี่ยนกลุ่ม โอเค นั้นก็จะจบประมาณนี้ ก็เห็นว่าเราก็จะเข้าใจการบวกของเวกเตอร์ทางเรขาคณิตแล้ว ก็จะประมาณนี้ครับ